กนมานะครับถ้าทางขวาเต็มก็เปลี่ยนมาทางถ้าทางนี้ครับลูกนี้1-2กันแล้วลูกมินิเก้ โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง NKC กันอีกแล้วครับมาครับวันนี้เรามากด rank นะครับแล้วก็เจอ full icon นะครับก็ ผมก็ไม่ได้ทำไปนานแล้วนะครับก็ลุย rank เจอ full icon นะครับก็เจอ full icon นะครับ rank ของเขาก็ประมาณ 1,400 กว่านะครับเกือบ 1,500 นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าครับว่าเราจะ รอดหรือร่วงนะครับผมก็จะอธิบายเทคนิคการเล่นกับเวลาเจอ Iconic Moment ทั้งทีมด้วยนะครับเจอ full icon นะครับ ก็ทีมของเขาก็ถือว่าเป็น ไอคอนเต็มเต็มเลยนะครับเต็มทุกตำแหน่งเลยครับ11ตำแหน่งนะครับนี่ครับใครเจอผมก็บอกกันได้ครับนี่ครับชื่อของผมนะครับ name YouTube NKC นะครับ โอเคครับมาดูกันดีกว่า เวล่าครับหัวกระตุกนิดหน่อยนะครับ ตอเรสครับ เรดฟอร์ดครับโอ้โหกระตุกเรียบร้อยเลยเปล่าครับเรดฟอร์ดโอ้โห ถูกเร็วนะครับเราโอ้โหถูกนำไม่ตั้งแต่2 นาทีแล้วครับมันกระตุกด้วยนะครับโอ้โหลูกนี้แบบไม่น่าโดนมากนะครับ โคตรเสียดายครับโดนลูกนี้ไปนะครับ มาครับเรดฟอร์ดไอคอนนะครับโอ้โหตัวนี้ก็ สุดในรุ่นอยู่แล้วครับค่าพลังเยอะสุดแล้วครับ สำหรับกองหน้านะครับ โอ้ลูกนี้ก็เอาไม่ลงนะครับปอยนี่ชนไปแล้วนะครับ โอเคครับไม่เป็นไรครับ ถูกนำเร็วก็สามารถมีเวลาเยอะนะครับบอลแข่ง90 นาทีนะครับนี่ครับมาดูครับ ลูมินิเก้ครับไม่ได้ครับ มาครับเขาจะทำเกมลุกขึ้นมาบ้างนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับแผน I4312 นะครับตอนนี้คือเขาดักทางได้เกือบหมดทุกคนแล้วนะครับ นี่ครับ double touch โอ้โหอย่างสวยครับลูกนี้นี่มาครับ หลบไปนับสันมาครับ ลูมินิเก้ ได้อยู่ครับมาไปที่เนม่าโรนัลโดแล้วลูกนี้ไม่ถึงลูมินิเก้ครับ เปเตเช็คครับ เออร์วิน มาครับปาติกเวล่า จ่ายไปที่สตีวิจี ไม่ผ่านนะครับลูกนี้เมสซี่ตัดไปได้นี่ครับเมสซี่ จ่ายมาที่ลูมินิเก้ครับปั๊มมาได้ครับลูกนี้แล้วจะจ่ายกินวูดครับไม่ได้ครับ เปเตเช็คครับ ซึ่งผมอยากได้มากก็ยิงกับทีม full icon แบบเนี้ยมันน่าสนุกนะผมว่าเล่นนะ ไม่รู้เหมือนกันดิรับสันครับ รับชมกันต่อเรดฟอร์ดนี่ครับไม่ผ่านนะครับ ของเขาก็เล่นเป็นแผน 4-3-1-2 นะครับส่วนผมก็เล่นเป็นแผน 4-1-2-3 นะครับ ก็เป็นกลางลูก2คนนะครับลูกนี้โรนลโดหลุดมาแบบนี้เอายิงโอ้โหนี่ครับทุกคนมาแล้วครับ ค่อยๆค่อยๆเข้า เฮ้ยเล่นพันอีกแล้วผม ค่อยๆเข้าทำนะครับนี่ครับก็ได้มาแล้วครับ1-1นะครับนาทีที่20นะครับ นี่ครับ ดักง่ายนะครับผมบอกเลยครับใครที่เล่นแผนหน้า2นะครับแล้วก็เป็นหน้าคู่แบบ 4-3-1-2 ด้วยนะครับ คือผมชอบมากครับแผนนี้คือมันดักทางง่ายนะครับมันก็เล่นอยู่กัน2ตัวเลยครับชิ่งไปก็ชิ่งกันมานะครับระวังให้ดีนะครับ นี่ดูครับ ค่อยๆต่อบอลนะครับถ้าเราเจอ full icon นะครับนี่ครับ ของผมก็เป็นนักเตะส่วนมากก็เป็นนักเตะ feature
Through, and he's had a quick look inside.
ซะเยอะนะครับก็มีพวก เมสซี่รูมิเนเก้พวกนี้นะครับที่เป็น กองหลังนะครับก็ยืน ไว้สักคนนึงครับมันก็ได้ช่วยเรื่องฟอร์มนักเตะด้วยนะครับเพราะไอคอนมันเป็น
That's a decent crossing is hope, unless they provide some more options, it'll be more of this.
ฟอร์ม B นะ ครับหัวมันจะไม่ตกนะครับก็จะได้ใส่นักเตะ feature ตัวอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ
Fernando Torres.
นี่ครับ
Varane cuts it out.
ได้ครับ โอลิเวอร์คานครับ
Alexander-Arnold.
นี่ครับจ่ายมาที่อัลฟอนโซเดวี่ตัวนี้นี่ครับครึ่งแล้วกระชาก
Forward it goes.
ครึ่งสักหน่อยนวดกับบอลนวดของเราคือบอลนวดครับ
Neymar.
ค่อยๆต่อไปนะครับ
Casemiro.
เมสซี่
Rafael Varane.
นี่ครับ กินวูด
Greenwood.
ได้อยู่ครับ
Greenwood.
มาครับอาโน เปิดไปลูกนี้
Aimed in.
โอ้โห เกือบนะครับเกือบไปลูกนี้จะ ไปในกดติด fake shot นะครับลืมไหมครับผมลูกนี้ถ้าเหมือนเรากดยิงค้างแบบนี้นะครับผมแนะนำให้กดเป็น fake shot นะครับก็มันจะช่วยในการล็อกนะครับมันจะทำให้เราไม่เสียบอลนะครับลูกนี้ผมลืมกดนะครับ ตื่นเต้นด้วยดิอัดคลิปเจอ full icon นะครับไม่ได้เจอนานแล้ว ลง rank ก็เจอ full icon แบบเต็มทีมแบบเนี้ย โอเคครับรับสันลูกนี้ก็ไม่ได้นะครับ เนมา โอ้โหลูกนี้เนมา เปลี่ยนแกนนะครับ
Himself into trouble there, free kick given away.
ถูกย่ำไปนะครับลูกนี้ฟาวล์นะครับโอเคครับ โอเคครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่เจอ full icon นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับถือว่าเราได้พัฒนาตัวเองไปด้วยนะครับถ้าเราเจอ full icon นะครับถ้าเหมือนเราเจอที่ rank สูงกว่าหรือเจอนักเตะที่เก่งกว่านะครับเราก็ได้พัฒนาการเล่นของเราด้วยนะครับไม่ต้องหัวร้อนนะครับค่อยๆต่อบอลนะครับ
Casemiro.
มันก็ช่วยได้หลายอย่างนะครับถึง rank เราจะตกนะครับหรือเราจะแพ้ลูกนี้นี่ครับโอ้โหเกือบนะครับ
Greenwood.
พูดเพลินไปหน่อยถึง rank เราจะแพ้นะครับถึง rank เราจะตกนะครับเราค่อยปั้นใหม่นะครับแต่เราจะได้ประสบการณ์จาก
A magnificent
เจอนักเตะที่เก่งๆกว่านะครับหรือเจอ full icon นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชั้นดีเลยนะครับ
Torres is there to heat it away.
ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับก็ ปริมาณงบการเติมของคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับนี่ผมก็ ครองบอลไปเยอะนะครับ
Even contest, as the scoreline suggests, and it has been more than decent to watch.
นี่ครับนักเตะที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับโอ้ไม่ได้ตั้งตัวเตะมุมมาด้วยเดี๋ยวผมขอตั้งตัวเตะมุมไปก่อนนะครับสำคัญนะครับตั้งตัวเตะมุมนะครับ
Close, Peter. It's proven us right so far.
นี่ถ้าเราไม่ตั้งไว้นักเตะมันก็จะไม่เข้ามาอยู่ในกรอบนะครับใน deadline ที่เราตั้งไว้นะครับ
On top or otherwise.
โอเคครับ
So both teams heading
ก็ไปลุยกันต่อครึ่งหลังเลยครับ
Interesting game has
ก็จบครึ่งแรกไปก็เสมออยู่ที่1-1นะครับ
little bit more from
นี่นะครับใครพบผมหรือชื่อนี้ก็
the score
<laughs> ยินดีที่จะเล่นด้วยกันนะครับกับผมก็ชื่อ name YouTube NKC นะครับ
We're properly into the
ชื่อแบบชื่อ YouTube เลยอะถ้าไปเป็นไทยก็ชื่อ YouTube NKC <laughs> คือตามตัวเลยนะครับ นี่ครับเนมาลูกรักของผมนะครับลูกเนี่ยเนมาได้อยู่ครับ โอ้ยลูกนี้หลุดมาที่กรีนวูด นี่ครับทุกคนเมสันกรีนวูดครับ เข้าซ้ายครับใหญ่เข้าซ้ายครับกรีนวูดผมบอกเลยครับ
The initiative
โคตรคมครับคนเนี่ยกรีนวูดนะครับ
That goal eases them
โอ้โห
to make this
ซ้ายคมซ้ายคมคมนะครับกรีนวูดนะครับ เอาลูกนี้เอ้ยเรดฟอร์ด โอ้โห นี่นะผมพลาดนะครับลูกนี้ไม่น่า
They have pulled themselves
ลูกนี้กดบีบตัวไม่ทันนะครับเนี่ยลูกนี้เขาตัดมาครับสวยนะครับลูกนี้แรดฟอร์ดเร็วกว่าเยอะเลยครับ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to that shooting stance.
ไม่เป็นไรครับไม่ เป็นไรครับ 2-2 ครับเขาตีเสมอเร็วด้วยนะครับไม่เป็นไรครับเราก็เล่นเหมือนเดิมครับค่อยๆเคาะหา
They knew
ช่องกันเหมือนเดิม
they paid the price and deserved to.
มาครับเปลี่ยนมาที่ทางซ้ายบ้างอาโนไปกินวูด
Quite a thriller this one's become. Well,
กินวูดเปิดไปลูมินิ
their resilience for you, Peter.
เก้ ไม่ถึงนะ ครับลูกนี้
As a side, they never lost focus despite the setback,
เล่นหน้าสามครับมันก็เข้าทำได้
and this is thoroughly merited for me.
แตกต่างมากกว่าหน้าคู่นะครับ
Now they can go better, possibly.
ก็มีทั้งเปิด โมงทั้งตบมาเสาสองยิงไกลนะครับเล่นกัน1-2ก็เล่นได้ครับหน้าสามนะครับ บาเวนี่ครับ พาจิกเวล่าที่ผมโคตรอยากได้เลยครับแต่ผมไม่มีตังเติมนะครับอยากเติมล่ามากครับเวล่า
Yeah.
ผมก็ใช้เป็นคาเซมิโร่อยู่นะครับตอนนี้ก็โหดสุดๆแล้วครับคาเซมิโร่ก็แต่ถ้าได้เป็นบาติกเวล่าครับ
And here's Ronaldo.
มันก็จะดีกว่านะผมก็รอตอนนี้นักเตะที่ผมรอนะครับผมรอเบคเคิลบาเออร์กับไอ
Okay.
เวล่าที่มันเป็นร่างเก่านะครับเผื่อมันจะให้เข้ามาเลข ใน eFootball Point นะครับตอนนี้ผมก็พยายามเก็บ
Alexander Arnold.
eFootball Point นะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ
Rafael Varane.
18,000 19,000 แล้วนะครับ
Maldini.
ก็หลังจากที่เลขเบานี่ไปนะครับ
Davis.
นี่ครับรับชมกันต่อดีกว่า เอาโซดิบี้ นี่ครับค่อยๆเปลี่ยนแกนมานะครับถ้าทางขวาเต็มก็เปลี่ยนมาทางถ้าทางนี่ครับลูกนี้1-2กันแล้วลูมินิเก้โอ้ย
Messi.
นี่นะครับพูดไปตามขาดคำครับลูมินิเก้นะครับโอ้โหลูกนี้ก็พลาดนะครับก็เข้าบีบนะครับ โอ้โหมีการแก้เทคนิคกันด้วย
Simplicity itself. Well, considering he has a bit of a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
มาครับ เราก็จะเปลี่ยนตัว หน่อยแล้วกันเปลี่ยนไหม
It was both careless and costly from where I'm sitting.
น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับจำไม่ได้เหมือนกันแล้ว ผม อัดไว้เนี่ยเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นเอ็มบัปเป้มาแทนนะครับนี่ครับใส่เป็น SS นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น SS นะครับเอ็มบัปเป้มันจะเป็นหน้าต่ำนะครับแล้วก็เอาตอเรสลงมาแทนนะครับ โอเคครับก็มีการปรับเทคนิคนิดหน่อยนะครับของเรา ของเขาก็ส่งฟิลิปโปอินซากิลงมาแทนมาคัส
Both men taking this chance to turn to their benches.
แรดฟอร์ดนะครับ
So we have a breakthrough.
นี่ครับเอาเอ้ยลูนี่อาโน
Now how will things develop from here?
อย่าดวนดิเพื่อน
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden,
เวลาครับ โรนัลดินโญ่ โอ้ลูนี่รับหน้าแน่นอนครับ
bang.
สนุกนะครับผมบอกเลยครับ ถ้าเจอ full icon แบบนี้นะครับ
Inzaghi gets flagged offside.
สนุกดีครับ ผมชอบนะครับ
That's what has to be done now, no question about it.
เวลาเจอ full icon นะครับ
Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
มาครับโอ้ยลูกนี้ เกือบไปนะครับ
Well, there's no two ways about it. This is what they have to do.
โอลิเวอร์ คานครับ อาโน เมสันกินวูด มาที่เมสซี่ โอ้ยลูกนี้โอ้โหเมสซี่ครับนี่ครับทุกคนดู
Maldini Green and intercepts.
เมสซี่เปิดไปลูกนี้ตอเรส
Messi's massive leap!
โอ้โหขึ้นคนเดียวนะครับ ลูกนี้หัวเยไปหน่อยนะครับ
Harmlessly behind.
<laughs> ตอเรสนะครับน่าเสียดายครับ รับชมกันต่อมาไปเช็ค ไปครับ ไบอันรับสัน ตอนนี้ก็เก่งนะครับเป็น hole player นะครับนักเตะที่เป็น hole player ครับสไตล์ก็
And here's Inzaghi.
จะเข้าในกรอบเขตโทษมากกว่าพวกเป็น box to box หรือพวก
Keep calm and carry on.
ไอ
That's the job in a nutshell now.
กองกลาง outside corner ประมาณนั้นแหละแต่ผมจำไม่ผิดนะครับ มาครับเนย์มาร์
Neymar.
คาเซมิโร่ ตอเรส
Fernando Torres.
มาที่เมสซี่ แล้วลูกนี้จะจ่ายกินวูดครับไม่ได้ครับยังได้อยู่ครับเมสันกินวูด
Messi. Greenwood.
เนย์มาร์
Neymar.
ฝากคาเซมิโร่มาครับเนี่ยค่อยๆต่อบอลนะครับ นี่เอ็มบัปเป้ เอาลูก นี้ไปแล้วครับเอ็มบัปเป้ไป
Just a few more moments for them to hang on.
แล้ว บัปเป้ fake shot หนึ่งจังหวะโอ้โหลูกนี้หลบปุโยได้ ไม่ต้องรีบครับบอลท้ายเกมนะครับ
Davis.
พยายามเคาะจนเราได้บุกจนจังหวะสุดท้ายนะครับเนย์ มาร์
It could be in here.
ไม่ได้ครับเนย์มาร์เราจะได้เปล่าเฮ้ย เข้าสู่ครั้งสุดท้ายครับ
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
ระวังนะครับ เอาเขาจ่ายไม่ดีนะครับโอเคครับเข้าทางเราอยู่นะครับคาเซมิโร่ แล้วจ่ายมาที่กินวูดอีกแล้วยิง
And here's Torres. Greenwood!
โอ้โหเกือบนะครับเมสันกินวูด
He's pulled off a fine save. Oh, that's a sparkling save.
โอเคครับก็น่าจะจบเกมไปแล้วนะครับน่าจะหมด
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
เวลานะครับนี่ ครับเล่นสั้นๆเลยครับหมดเวลาแล้วนะครับไม่ต้องรีบนะครับเรา มาครับอาฟาโซเดวี่
Played it short.
ครับ มาที่อาโน
Goes for goal!
ปั่นครับโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ครับเมสซี่ เอาแล้วยังโอ้โหลูกนี้ ฟาวโอเคครับก็น่าจะจบเกมแล้วนะครับ
Question, that's a foul.
ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเราไม่ต้องรีบเคาะบอลนะครับถ้าเราเจอฟูลไอคอนนะครับ ก็พยายามค่อยๆต่อบอลนะครับ เกมนี้ผมก็เอาชนะไปได้นะครับก็เร่งน่าจะบวกมาเยอะนะครับผมก็เร่งประมาณ 1,200 1,300 ครับ
And time is up.
ก็เจอ พวกเร่ง 1,400 1,500ก็ 1,500ก็น่า
Well, somehow they turned it round.
จะบวกเยอะนะครับ
Every ounce of energy, emotional, physical, mental,
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด
is spent.
Subscribe ช่อง
That is some win.
NKC ด้วยครับ
Any reflections on what you've seen, Jim?
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับนี่ครับแนวทางการบุกของผม
Well, they approach this with a very definite game plan, and I think to a large extent they
นะครับก็ขึ้นเกมทั้ง ซ้ายขวากลางเลยนะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกๆคนที่
through to that. So they can give the manager a good pat on the back.
ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
Many thanks.